อันยัง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ This is Tukta Channel เนาะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันที่ GOT เซเว่น นะคะ ได้ปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงห้านาทีแล้วทุกคน ตุ๊กตา late มา ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะมาทำ reaction เอ็ม วี เพลง Not by the Moon ของ GOT เซเว่น นะคะทุกคน ก็เนื่องจาก GOT เซเว่น ได้ comeback ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ในคลิปก่อนๆตุ๊กตาก็ได้มาทำ reaction teaser หรือว่า cinema trailer กับทุกคนแล้วเนาะ แล้วเราก็ได้แบบ คาดเดาเพลงว่าจะเป็นเพลงแนวไหน เพลงจะดีหรือเปล่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงกันมาแบบ คาดเดากันมาเยอะนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูแบบ เอ็ม วี จริงๆ เอ็ม วี เต็มเพลงแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะ ก็ตุ๊กตาตื่นเต้นมากวันนี้ ไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไร เหมือนแบบ ไม่ได้ comeback มานานนั่นแหละ หรือว่าแบบคาดหวังมาเยอะก็ไม่รู้นะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงจะเป็นยังไงเนาะ ไปเลยค่ะ let's go โอเคทุกคน let's go อันนี้ที่ใน teaser ใช่ไหม วู้ โห พี่จินยอง โอ้ น้องแมว โห เคิร์ฟนี้โคตรดีอะทุกคน As a king โอ้โห พี่เจฟ โอ้ โอ้โห เพลงโคตรดีอะทุกคน โอ้ โห โหโคตรดี โห พี่มาร์คแรปเยอะ น้องแบมแรปเยอะเพลงนี้ โหประทับใจจริงทุกคน จะร้องไห้ โหดีจริง เอ็ม วี แบบ เอ็ม วี ไม่ไก่กาทุกคน โอ้ โหทุกคนดูขนลุก โห สุดยอดอ่ะ โหทุกคน ท่อนฮุกกับไฮโน้ตยองแจก็คือเอาใจไปเลยอ่ะ ในที่สุดก็มีวันนี้อ่ะทุกคนวันที่แบบ เอ็ม วี ผู้ชายเรามันแบบ มันดีขนาดนี้อ่ะแล้วเพลงก็แบบ ว่าไม่ได้อ่ะทุกคนเพลงจะแบบ ตอนแรกกังวลที่แบบพูดตรงๆว่ากังวลที่ ลุงผักเป็นคนแต่งใช่ไหมทุกคน แล้วคิดว่ามันจะแบบจะเป็นยังไงนะเพราะว่าที่แกแต่งเพลงให้เราแต่ละเพลงมันแบบมันไม่มันไม่ปังเหมือนที่แต่งให้เกิร์ลกรุ๊ปอะทุกคนเข้าใจไหม แต่พอได้มาฟังอะ มันดีจริงอะทุกคนมันดีแบบดีแบบเกินคาดอะแล้ว เอ็ม วี คือแบบ เอ็ม วี ดีมากอะ แล้วท่าเต้นก็แบบสุดยอดเพิร์ฟแบบแต่ละอันคือแบบ โอ้ยดีอะทุกคน มันแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันประทับใจอะทุกคน อันนี้ตุ๊กตาไม่ได้เวอร์นะทุกคน ตุ๊กตารู้สึกว่าแบบ เอ็ม วี ดีๆ เพลงดีๆ มันควรจะเกิดขึ้นกับผู้ชายเราแบบมานานแล้วอะทุกคน ไม่ใช่แบบ เหมือนคำที่ผ่านๆมาทุกคนเข้าใจไหม เพิ่งจะมีแบบ เอ็ม วี ดีๆ แบบนี้อะ พอเห็นแบบนี้แล้วมีกำลังใจปั่นวิว มีกำลังใจ stream มากอะทุกคน อันนี้คือแบบตุ๊กตาไม่ได้อวยแบบ ไม่ได้อวยคิด ไม่ได้อวยเหมือน อวยเฉยๆ อวยผ่านๆนะทุกคน ไม่ได้อวยมั่วซั่ว ไม่ได้อวยว่าแบบเป็นวงที่ตัวเองชอบแล้วจะอวยแต่มันดีจริงๆอะทุกคน จริงๆ คือตอนนี้คือคาดหวัง เพคาดหวังโชว์บน stage มาก อยากดู เพิร์แบบเต็มๆเพลง อยากดูท่าเต้นแบบเต็มๆเพลง พอดูแค่นี้แล้วแบบมันดีมากอะทุกคนจริงๆ ก็ พูดถึงเรื่องเพลง พูดถึงเรื่อง เอ็ม วี แล้วทุกคนก็แบบมันดีจริงๆ ดี ดีมาก ดีแบบดีกว่าเดิม ดีกว่าที่เคย ดี ดีกว่าที่เคยเป็น แล้วก็ ฉากพี่แจ็คเป็นแบบเป็นพระราชาแบบ โคตรโคตรของโคตรแบบโอ้ อยากจะบ้าทุกคน คือทุกฉากใน เอ็ม วี คือดีมาก ไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาพูดอะทุกคน ทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนกันใช่ป่ะ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าแบบ มันดีอะดูแบบดูลงตัวทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรอะก็ ถึงเวลาที่พวกเราจะ ช่วยผู้ชายเราแล้วเนาะทุกคน ใครถนัดแบบไหน ใครถนัดถนัดปั่นวิว ใครถนัด stream ก็ ทำให้เต็มที่เท่าที่ตัวเองไหวเนาะทุกคนเนาะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่าไปหักโหมเกินไปเนาะทุกคน ก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะทุกคน เราก็มาทำให้ผู้ชายเราได้ถ้วยกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ก็เพลงดีขนาดนี้ เอ็ม วี ดีขนาดนี้มันสุดยอดมากๆอะทุกคน ผู้ชายเราต้องแบบ แมสแล้วอะ ยังไงตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ตุ๊กตาจะรีบตัดคลิปแล้วก็ลงแล้วก็จะไปปั่นวิวจะไป stream เพลงช่วยทุกคนเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะชอบกันเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดตุ๊กตาพูดอะไรผิดไปทำอะไรไม่ถูกใจใครไปก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ GOT seven Not by the Moon อูว่า